สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับทุกคน <coughs> วันนี้ก็ <coughs> ออกมานั่งพัก ออกมานั่งพักตามเคย วันนี้อากาศอุ่นขึ้นนะครับผม อากาศดี อากาศดีขึ้นครับ ไม่หนาววันนี้ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ วันนี้มาทักทายเหมือนเดิมครับผม เป็นเวลาพัก เวลาพักกินข้าว <coughs> ก็มาทักทาย <coughs> มาทักทายกันธรรมดาครับผม วันนี้เป็นวัน คืนวันพุธ <coughs> เช้าวันพฤหัสครับผม สวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามา ก็ไม่มีอะไรครับผมมาทักทาย อ่า ช่วงพักนะครับผม ช่วงพัก อ่า เบรกนะครับผม ก็ <coughs> พอดี คือผมทำงานกลางคืนนะครับผม ก็เลยมาทักทายตอนกลางคืน แล้วก็มีคำถามมาถามด้วย เผื่อมีใคร เผื่อมีใครทำงานกลางคืนเหมือนผมนะครับผม ว่าทำไม ทำไมถึงทำงาน <coughs> กะกลางคืนนะครับผม ประมาณนั้นแหละ <coughs> มาคุยเล่นๆนะครับผม มา อ่า แชร์ไอเดียกันนะครับผมว่าทำไม อ่า ถึงชอบทำงานกะกลางคืนกันนะครับผม ซึ่งตัวผมเองก็ทำงานกะกลางคืนมานี่ <coughs> เกือบ สามสิบ ปีแล้วผม กลางคืนล้วนๆเลยทำแต่กลางคืน นะครับผม ทำงานกลางคืน ซึ่ง จะพูดถึงแล้วก็คือ ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับผม ก็คือด้วยสถานการณ์บังคับตอนมาอเมริกาใหม่ๆนะครับผม คือ เราต้องการเวลามา มาดูแลครอบครัวนะครับผม ตอนกลางวันพูดง่ายๆ วิรมนทุกตาวันทา สวัสดีครับ Say hi สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามา ก็คือ ทำงานกลางคืนนี่มันจะ ตอนมาอเมริกาใหม่ๆก็คือ เรามี สมมุติว่าเรามีลูกนะครับผม มีเบบี้ มีทารกที่บ้านอย่างนี้นะครับผม เราก็จะได้มีเวลามาดูแล นะครับผม หลังเลิกงานก็ต้องมาดูแลลูกนะครับผม เพราะว่า อ่า แฟนหรือภรรยาเราอย่างเงี้ยก็ต้องไปทำงานนะครับผม มีการเปลี่ยนเวลากัน เปลี่ยนกันดูแลพูดง่ายๆคือเราไม่มี เราไม่มีคนดูแลไง ไม่มีคนช่วยไง ไม่เหมือนบ้านเราไง มีตามียาย มีพ่อมีแม่ อุ้มชูไง แต่ว่าอยู่ต่างประเทศนี่มันต้องช่วยเหลือตัวเองครับ คือยิ่งถ้าเราไม่มี อ่า ครอบครัวหรือว่า อ่า ครอบครัวใหญ่พูดง่ายๆ ไม่มีคนใกล้ชิดอย่างเงี้ย มันก็ต้อง หาเวลาแล้วก็ดูแลตัวเอง เหมือนผมเนี่ย เหมือนผมเหมือนกัน ผมก็ มาอเมริกาก็มีลูกนะครับผม แล้วก็ เอาเวลา เอาเวลากลางวันนี่แหละ <coughs> ดูแลลูกและกลางคืนไปทำงาน นะครับผม เพราะว่ากลางวันแฟนก็ต้องไปทำงาน คือเปลี่ยนกะกันนะครับ แฟนไปกลางวันผมไปกลางคืน อ่า ผลัดกันดูแลนะครับผม คือหนักมาก คืองานหนักมาก ก็คือดูแลเด็กนะ ดูแลเบบี้นะครับผม คือหลับคาอก ก็คือเอาลูกนอนตรงนี้นะ แล้วก็นอนหลับที่โซฟานะครับผม หลังจากไปทำงานทั้งคืน ไปทำงานทั้งคืนกลับมาก็ต้องมาดิว ดูแลลูกนะครับผม แล้วก็ อุ้ม อาศัยหลับบนโซฟากับลูกนะครับผม สามสี่ ชั่วโมงต่อวัน อ่า รอจนกว่า <clears throat> อ่า แฟนจะกลับมาจากทำงานตอน สี่โมงเย็น อย่างเงี้ย ถึงบ้านก็ประมาณ สี่โมงครึ่ง อย่างเงี้ย ค่อยมาเปลี่ยนกันนะครับผมว่า ถึงได้จะมีเวลาขึ้นไปนอนหรือไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม หลัง สี่โมงเย็นก็ขึ้นไปนอน แล้วก็ สามสี่ ชั่วโมงก็ไปทำงาน มันก็เป็นอย่างงี้นะครับผม ด้วย ด้วยเหตุผล ด้วยประการทั้งปวงนี่แหละ ก็เลยเอาเวลาทำงานกลางคืนมากกว่า ตอนมาใหม่ ๆ นะครับผม มาอเมริกา แต่หลังจากนั้นมาก็กลายเป็นความเคยชิน อ่า พอมีลูกคนแรกผ่านไปก็ถือว่าผ่าน พูดง่าย ๆ ผ่านบททดสอบมา คนที่ สอง คนที่ สาม ก็ตามมา ก็เหมือนกันเลยครับผม ก็กลายเป็นว่าอยู่กะกลางคืนตลอด ผมอยู่อเมริกากะกลางคืน ส เกือบ สามสิบ ปีครับผม ทำงานกลางคืน ก็เลยชิน กลายเป็นชินไปเลย นี่แหละคือเหตุผลตัว ตัวผมนะครับผม ทำไมผมต้องทำงานกะกลางคืน มันจะมีเวลาให้กับลูกกับครอบครัวนะครับผม เพราะว่าเรามีเวลาที่ต้องไปรับไปส่งให้ลูกนะครับผม ตอนกลางวันนะ เราต้องมีเวลา อ่า รอรับส่งลูกไปโรงเรียน หรือว่า อ่า กรณี ส ฉุกเฉิน ทางโรงเรียนโทรมาหาเรา อย่างเงี้ย มันก็ ทำให้เรามีเวลา เจียดไปหานะครับผม บางทีก็เด็กมันมีปัญหาที่โรงเรียน อย่างเงี้ย อ่า ครูก็โทรมาหาผู้ปกครอง อ่า ให้มาหา ให้มาที่ออฟฟิศที่โรงเรียน อย่างงี้นะครับผม ว่ามีอะไรเกิดขึ้น หรือว่าต้องการอะไร ประมาณนี้แหละ นี่ก็คือเหตุผลนะครับผม ต้องการเวลาที่จะอยู่บ้านเพื่อจะ อ่า ซัปพอร์ตครอบครัว หรือว่า ส สำรองไว้เพื่อมีเหตุฉุกเฉินนะครับผม เพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่มันไม่มีคนช่วยเหลือไงครับผม ด้วยกับศักยภาพของเราแล้ว ก็คือมันไม่มี ไม่สามารถที่จะไป อ่า ไปจ้าง day care หรือว่าไปเอาลูกไป ส ไว้ที่ฝากเลี้ยง ฝากอะไรอย่างนี้นะครับผม มันก็มีนะครับผม แต่ว่าเราไม่มี เรามี เราไม่มี power ไง เราไม่มีกำลัง พูดง่าย ๆ ก็เงินนั่นแหละ พูดง่าย ๆ ก็เงิน เงิน แต่ โดยส่วนตัวแล้วก็ผม คือเราต้องรับผิดชอบตัวเองนั่นแหละ คือผมชอบเลี้ยงด้วยตัวเองมากกว่านะครับผม เลี้ยงด้วยตัวเองมากกว่า มันก็เลยต้องอยู่กลางคืนนะครับผม นี่แหละก็คือเหตุผลนะครับผม ถ้าใครมีไอเดียต่าง ๆ หรือว่าเหตุผลอะไรหรือเปล่านะครับผม ก็คิดเอาเองว่าเราเลี้ยงลูก <coughs> ด้วยมือเราเองเนี่ย ตั้งแต่แบเบาะ นะครับผม จนถึงเราช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ย อยู่ที่อเมริกาต้อง สิบสี่ ปีนะครับผม อย่างน้อยจะปล่อยให้เขาอยู่บ้าน อ โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวนี่ อย่างต่ำก็ต้อง สิบสี่ ปีขึ้นไปนะ สิบสี่ ปี สิบสี่ ขวบ สิบสี่ ปีนั่นแหละ ขึ้นไปซึ่งจะสามารถปล่อยให้เขาอยู่บ้านคนเดียวได้นะครับผม มันเป็นกฎหมายนะครับผม ถ้าไปปล่อยเด็กไว้บ้าน ถ้าเขารู้เขาก็จับนะครับผม ไม่จับก็โดน อาจจะมีเตือน อาจจะมี ถ้ารุนแรงก็อาจจะ มีอะไรเกิดขึ้นก็อาจจะถึงขนาด เอาลูกเราไปที่อื่นอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ขออนุญาต กินของเล่นไปด้วย <chuckles> ขอบคุณนะครับคุณวิลามน ตุ๊กตาวันทา ถ้าใครมีไอเดียหรือว่าคิดว่า อ่า ทำงานกลางคืนแล้วเป็นไง อ่า ด้วยเหตุผลอะไรก็สามารถแชร์มาได้นะครับผม <coughs> คือผมว่างนะครับผม ผมเลิกงาน เลิกงานก็ เอ๊ย พักงานก็มานั่งกินขนมนี่แหละ นั่งกินน้ำกินขนม เพราะว่าเขาให้เวลา สามสิบ นาทีครับผม ในการพัก สามสิบ นาทีก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็ผมต้องออกงานนู่นแหละ เจ็ดโมงเช้า ประมาณ เจ็ดโมงเช้า <coughs> ขออภัยด้วย <coughs> เรดิโอก็ไอ้เนี่ยเขาก็เรียกนะครับผม เรียกต้องการนะครับผม คุยกันตลอดนั่นแหละ เผื่อมีเสียงแทรกเข้าไป ขออภัยด้วย เพราะเราต้องติดต่อสื่อสารกัน บ้านนา สวัสดีครับ บ้านนามา สวัสดีนะ นารูโตะปัทไทย อืม ก็มันเหมือน มันเหนื่อยนะครับผม ทำงานกลางคืน ใช่ นารูโตะ งานกลางคืน งานเหนื่อยนะครับผม อ่า สุขภาพด้วยนะครับผม <coughs> มันเกี่ยวกับสุขภาพเราด้วยนะ มีผลกับสุขภาพด้วย ทำงานกลางคืน แต่ว่าเราจำเป็นไง จำเป็นเพราะว่าเรา เราไม่มีคนช่วยไง เราก็ต้องทำงานกลางคืน จะได้มีเวลาอยู่ อยู่ที่บ้านกลางวัน อ่า รอ support หรือว่ารอ อ่า คอย support ครอบครัวนะครับผม เอาเวลา อ่า กับครอบ ให้กับครอบครัวประมาณนั้น นี่ก็คือเหตุผลส่วนตัวของผมนะ ส่วนใครที่ทำงานกลางคืนมีเหตุผลอื่นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ อ่า คนโสดกับคนมีครอบครัวมันต่างกันนะครับผม คน คนโสดนี่ทำงานกลางคืนก็อีกแบบหนึ่งนะครับผม ก็จะมีเวลานอนเต็มที่นะครับผม ก็ตื่นขึ้นมาก็ ก็มีโอกาสไปที่อื่นด้วย ไปชอปปิง เพราะอะไร หรือว่าไปหาเพื่อนหาอะไรของเขานั่นแหละ อันนี้คือสำหรับคนโสดหรือว่า อ่า คนที่ชอบทำงานกลางคืนนะ ที่โสดนะ ส่วนคนที่มีครอบครัวก็คืออย่างเดียวก็คือทุ่มเทให้กับครอบครัวนั่นแหละ เอ๊ะ ถ้ายิ่ง ถ้ายิ่งมีลูกมีอะไรด้วยเนี่ย มีลูกมีอะไรนี่ โอ้ ยิ่งหนักเลย ผมถึงผ่านมาไง ผมผ่านมาแล้ว <coughs> ลูก สาม คนก็ อ่า หลายปีนะครับผม ก็ ก็มีแต่ดูแลกันเองนะครับผม ผลัดเปลี่ยนกันทำงาน ผลัดเปลี่ยนกันดูแลลูก ลูกหลับ เอานอนพาดอกงี้แหละ แล้วก็เอนโซฟาก็หลับ นี่คือเหตุผลนะครับผมที่ทำงานกลางคืน แล้วก็ ส่วนใครที่คิดว่า มีเหตุผลอย่างอื่นหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่า คนที่เคยทำงานกลางคืนเป็นไงมั่ง นารูโตะ สวัสดีนะครับ คุณบ้านนา แล้วก็วิลมนตุ๊กตา <laughs> You can take a nap <laughs> on a day. I sleep the same way and wake up different day at night อือฮึ ผมก็เหมือนกันนะ วันไหนที่ อ่า เป็นวันหยุดเนี่ย กลางคืนผมนอนไม่หลับเหมือนกันนะ เพราะว่ามันชินไง เราเคยชินงานกลางคืนไง จะให้ไปหลับมันก็ไม่หลับอยู่ดี ก็ต้องรอนั่นแหละ ง่วงจริงๆก็กลาง กลางวันก็ไปนอนแล้วตอนนี้ อย่างน้อยก็ สามสี่ ชั่วโมง พอกลางคืนมาก็ตาใสปิ๊ง <laughs> กลางคืนตาใสปิ๊ง แล้วก็เข้าหาดูหนังดูอะไรไปงั้นนะ ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก มาทักทายมาเล่นคุยเล่นเฉยๆ เอา อ่า ความคิดไอเดียมาถาม เอาอันนี้มาถามเฉยๆว่า ใครมีความคิดยังไงนะครับผม เผื่อมีคนอยู่อเมริกาทำงานกลางคืนด้วยกันอย่างเงี้ย นะครับผม ผัดไทยไม่ได้ทำงานเหรอครับวันนี้ นารูโตะ นารูโตะผัดไทยไม่ทำงานเลยครับ บ้านนาทำงานไหม วิรมนทำงานไหมวันนี้ วันนี้วันพุธนะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็น่าจะเป็นวันวันพฤหัสนะครับผม ขอบคุณมากนะที่เข้ามา อ่า ผ่านมาทักทายกันนะครับผม ขอบคุณมาก ก็ไม่มีอะไรก็นั่งกิน snack นี่แหละ นั่งกิน อ่า ขนมอะไรเซี่ยงไฮ้หรือบ้านเราเรียกเซี่ยงไฮ้ นัตติบา นัตติบานะครับผม บ้านเราถ้าสมัยก่อนก็เรียกเชียง อ่า เซี่ยงไฮ้ ขนมเซี่ยงไฮ้ใช่ไหม <laughs> สมัยเป็นเด็กอะ <chuckles> สมัยเป็นเด็กก็คือเซี่ยงไฮ้ครับผม ขนมเซี่ยงไฮ้ อร่อยมาก เซี่ยงไฮ้สมัยก่อน <chuckles> อืม ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาทักทายครับ ในช่วงเวลาสั้น ๆ นะครับ Are you cooking today? No? <laughs> No. Oh, your wife? <laughs> Your wife cooking? Why she work on the day shift?
Yeah.
Oh, that's why.
Yeah, I work.
อืม ก็ถามเพื่อนข้างๆนั่นแหละเป็นคนฟิลิปปินส์นะครับผม เพื่อนข้างๆคนฟิลิปปินส์ก็ทำงานกลางคืนเหมือนกัน ถามว่าเอ่อ <coughs> เอาห่อข้าวมาใครใครเป็นคนทำกับข้าวให้ ใครเป็นคนทำกับข้าวให้เขาบอกว่า <chuckles> แฟน แฟนทำงานกลางวัน เนี่ยเห็นชีวิตก็เป็นอย่างเงี้ยเขาก็ทำงานกลางคืน เพราะว่าต้องการเวลาให้กับลูก <coughs> นะครับผม โอเค thank you Naruto spend the time for me okay thank you ก็มันก็เหมือนกันชีวิตก็คล้ายๆกันนั่นแหละเพื่อนที่ข้างๆมันก็เหมือนกันเพราะว่ามันต้องใช้เวลาดูแลลูก ส่วนแฟนก็ทำงานกลางวัน แล้วกลับมาก็มาทำกับข้าวแล้วก็ห่อมากินที่ทำงานเนี่ยเขาก็ห่อข้าวมากินที่ทำงานเป็นคนอ่าเพื่อนบ้านเรานี่แหละคนฟิลิปปินส์ครับผมก็นั่งข้างๆนี่แหละแต่ว่าก็ถามเมื่อกี้เนี่ย <chuckles> ชีวิตก็ประมาณนี้แหละ ชีวิตก็ต้องดิ้นรนต่อไปธงชัยบัวภาสวัสดีครับ Say hi สวัสดีครับ ผมมานั่งพักนะครับผมผมทำงานกลางคืนแล้วก็มานั่งพักเล่นๆแล้วก็เอาเวลามาคุยเล่นกับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็ทยอยกันออกมาพักเบรกอ่าพักเบรกนะครับผมพักกินข้าวกินอาหารกันตีหนึ่งครับผมตอนนี้ตีหนึ่งแล้วนะเออ Hi Not today. No. <laughs> Next week, buddy. Not every week. I like it. Not every week, yeah. อือฮึ <chuckles> เพื่อนเข้ามา <chuckles> เราคุยกันนะครับผม คนละโต๊ะ <chuckles> อืมก็ประมาณนี้แหละครับผมเอาเวลามาคุยกันเล่นๆนะครับผมขอบคุณมากนะทุกคนที่เข้ามา ก็ขอบคุณธงชัยบัวภานะครับที่ผ่านมานารุโตะ บ้านนาและก็วิมลทุกตาขอให้เป็นวันดีๆนะครับผมขอให้มีความสุขในวันทำงานวันพฤหัสเมืองไทยหรือวันพุธวัน พฤหัสนะครับผมขอบคุณมาก เอาไว้เจอกันเอาไว้เจอกันครั้งหน้านะครับผมขอบคุณมากก็ไม่มีอะไรเอามาเล่าเล่นๆสู่กันฟัง อ่าทำงานกะกลางคืนกันคุยเล่นๆนะครับผม นะ <coughs> ขอบคุณทุกคน ก็มาแชร์ประสบการณ์เล่นๆให้ฟังเฉยๆหรอกไม่มีอะไรมาก ตอนนี้เพื่อนก็ทยอยทยอยกันออกมากินข้าวกันนะ เพื่อนร่วมงาน นั่งโต๊ะใครโต๊ะมัน <laughs> นั่งไกลกันไม่ได้ อืมก็ว่ากันไปนะครับผมทำงานตามหน้าที่ นู่นแหละเลิกงานก็ ถ้าเป็นเมืองไทยก็เย็นๆนู่นแหละทุ่มหนึ่ง แต่ที่นี่ก็น่าจะเป็นตอนตอนเช้าเจ็ดโมงเช้านะครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามานะครับผมขอบคุณนะครับผม ไว้เจอกันครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ